สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 ครับ โอ้ แมคโคร ถ้าตักดีไม่มีใครว่าครับ ตักนิ่มอยู่นะคันเนี้ย แต่คือตอนเมื่อก่อนนะ ใส่แรงกว่านี้อีกนะเมื่อก่อน แต่อันนี้คือเขาเหมือนกับเขารู้จักปรับปรุงตัวเองอะ ว่าใส่ให้นิ่ม มันก็จะไม่นิ่มสักเท่าไหร่หรอก คือมันโอเคอะ ไม่เหมือนกับฝั่งหินร้อยครับ โอ้โห เอาซะยับเลย เห็นเขาว่า เขาก็โดนเหมือนกันนะ บุบเลย บังโคลน ถ้าไปซื้อใหม่ก็หลายหลายตังค์นะ ทีนี้ก็คือไม่เข้าไปแล้วครับ ผมก็จะเอาแต่ฝั่งนี้ครับ โอ้ บริษัทเดียวกันหรือเปล่า โอ้ หลับเพลินเลย ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 มาถึงนี่ประมาณตี 5 ตี 5 ครึ่งอะ ไม่ได้ซื้อข้าวมา โอ้ ท้องร้องจอกๆ แล้ว ถือว่าแมคโครเขาตักให้ไวอยู่นะ ผมเป็นคิวที่เท่าไหร่ 23 อ่ะ 23 นี่แหละ คิวบ๊วย โอ้ โอ้ จม จม
แป๊บเดียว ยังมองไม่เห็นหรอก 200 แต่บิ๊กไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ โอ้โห กระบะมีแต่ร่อง เออ อันนั้นเที่ยว 2 แล้วนะครับ คันเหลือง คันเหลืองเที่ยว 2 ไปได้วะเนี่ย โอ้ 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 เอ๊ะ รถยังไม่เห็นมาสักคันเลยครับ มาแต่คันเหลืองคันหนึ่ง น่าจะสายๆ อีก น่าจะมาเต็ม เอ๊ะเห็นผ้าใบตรงไหนวะ โอ้นี่ไง เห็นมันขาดเลย ขยันมากเลย ล้างก่อน ไอ้นี้ผ้าใบคันไหนนี่พี่นี่
ฮะ
ผ้าใบของคันไหนนี่
ไม่รู้ครับ
เนี่ย เอาไปเจ้าของเขาด่าเปล่า
ฮะ
จะเอาไปเจ้าของเขาด่าเปล่า
โอ้ต้องขอก่อน แน่ผมจะเก็บไว้เปล่า
ฮะ
เอาไปข่าวไว้ก่อน เอาวางไว้เปล่า เอาไปมันก็ยังดีอยู่นะ
ใช่ใช่
ไปดูข่าวก่อน ไม่แน่ใจ เจอเรื่อย แต่เรารู้ผ้าใบแม่ผ้าใบก็หลู่เลยดิ
พี่เอาป่ะ
ฮะ
พี่จะเอาป่ะ
ไอ้นะเขาขอไปแล้วมั้งเขาขอไปคุมของอะดิ
เนี่ย
จะทำอะไร
ผมไว้เก็บใส่ขวด
โอ้โหไม่ได้ให้ถ้ามีแบ็คงั้นนะได้ขวดแก้ว ไอ้ไม่โบกอะเขาขอไปแล้วแล้วผมมาทิ้งอยู่กลางร้านนั่นแหละ
เนี่ย
เออรถเหยียบไปเหยียบมาแล้วไม่ขาดด้วยนะหนาบึกเลย
อืม
เขาขอไปคุมของไปแล้ว จะได้เดี๋ยวดู มันมีเรื่อยนะครับรถเงี้ยเดี๋ยวเจอเรื่อยวันนั้นก็เจอแต่ผมไม่ได้หยิบไม่ได้เอามา
เนี่ย ทำไมผมไม่เจอสัก
อุ้ยรถตู้คอนเทนเนอร์ทำเรื่องอยู่เลย
อืม
รถตู้คอนเทนเนอร์มาจากรถตู้คอนเทนเนอร์ไอ้พวกเนี้ย
อืม
ผมวานก่อนก็เจอลูกนี้อยู่ข้างทางนั่นนะอยู่ตรงไอ้เนินมอเนินยาวขึ้นไฟแดงไปนะ
เนี่ย
เจอถ้าจะเอาต้องจอดเลยมอไปหน่อยแล้วไปจอดเดินลงมาเก็บอยู่ข้างบ้านมาทิ้งอยู่ข้างทาง ขาว แต่นี่ที่ผมเจอเป็นสีดำสีเดียวกับผ้าใบนายเนี่ยแหละ
อ๋อ
ลูกใหม่กิ๊บเลย
ขยันดีเนาะพี่นี่
ฮะ
ขยัน
ไม่เราชอบล้างชอบเรา รถใหม่มันก็น่าขับน้อยแต่นี้ว่าไม่ได้เอาเครื่องมือมาไง
อืม
เอาเครื่องมือมาจะล้างแผงมันเนี้ยผมไม่ได้เครื่องมือมา แล้วน้ำนี่ไม่ใช่น้ำไม่นี่นะมันเป็นน้ำก้อยๆน้ำที่แบบ ล้างแล้วเป็นด่างหมดเลยหน้ารถ
เนี่ย
ครับ ไม่เหมือนล้างฝาแล้วฝาของไม่ให้ล้างผมไม่ยุ่งเลยแตะไม่ได้เลย โดนด่าเร็วนะที่ไปเอามาล้าง เราไม่รู้
อืมอืม
ได้ครับ
แต่ผมก็จะล้างเหมือนกันเนี่ยแต่ผมกลัวมันขึ้นสนิม
ฮะ เออมันเป็นไอ้นี่มันเป็นน้ำนี่
ครับ
ถามว่าเราเคยขับแล้วเราเคยล้างเนี่ย
อืม
ใหม่มันก็น่า
ครับ
เออล้างดูที่มันจะขยันนี่ไหมมันชอบล้าง พูดเรื่อยเปื่อยไป
ภาวนาให้แต่เถ้าแก่ผมอ่ะย้ายรถไปสุรินทร์
ฮะ ไปเมื่อไหร่อะ
ไม่ภาวนาภาวนา
ให้เขาไปเหรอ
ภาวนาให้เขาให้ผมไปวิ่งอยู่แถวสุรินทร์
อ๋ออยู่แถวบ้านเหรอ
ใช่มันอยู่แถวพัน
อ๋อ
ผมจะได้ไปเอาไดโวมาด้วย
อืม
ไดโวดูดน้ำอ่ะ
เออผมว่าจะหาซื้ออยู่เนี่ยเขาว่าเป็น28ก็มีขายอยู่
มี
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมว่าจะซื้ออยู่
แต่ผมซื้อเก็บไว้แล้ว
เราแก่ไม่ซื้อเราซื้อเองก็ได้
<laughs> แต่เถ้าแก่ผมจะซื้อให้นะ
จริงๆเหรอ
ใช่แต่ผมไม่ให้ซื้อ
อันนี้ผม เราซื้อมันก็เป็นของเรา เวลาเป็นอะไรมามันไม่ลำบากใจดิ เขาได้ไม่มาได้ เพื่อนผมก็อยู่แถวสุรินทร์ เอ้ยรัตนะนี่ไม่ใช่สุรินทร์ปะ
ฮะ
รัตนบุรีเนี่ย
สุรินทร์
เออเพื่อนผมมาอยู่แถวอำเภอรัตนะอยู่บ้านดอนดูอะไรก็ไม่รู้
อืม
ผมเคยไปงานแต่งมัน
อืม
อยู่แถว ผมรู้ว่าอำเภอรัตนะอยู่อะไรวะ บ้านอะไรวะบ้านดอนดูหรือบ้านอะไรนี่แหละบ้านดอน
โห ยาง
เอารถเครื่องเสียงไปช่วยมันเงี้ยงานแต่งมัน
เนี่ย
โอ้ยางไปได้ไหมระวังบ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ดีหรอกซื้อไอ้นี่หมาบิโตนก็เองอ่ะมันเป็นยางหมดอายุ
อ
วิ่งไม่เท่าไหร่
ืม ไปซื้อยางไอ้นี่เลยยาง
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์อะ
อืม
2,500 2,700เอง
อืม
ตรงข้ามไอ้เนี่ยพีที
โทษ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  อ๋อ
พีทีบางพระสามอะตรงนั้นเขาจะขายถูก
อ๋อ เออเอาลูกมาแล้วครับคุณกระบะ
ประมาณนี้เลย ก็มีอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
เยอะกว่านี้ก็มี ไอ้ยางดอกแบบนี้มันดียังไง
ดีดิ ผมว่ามันดีนะ
เนี่ย มันยังดียังไงอ่ะ
ผมว่ามันตะกุยแล้วมันหนาเนี่ย มันหนาดีแล้วมันทน
นี่
เออ ผมใช้มาผมว่ามันทนนะ
ถึงว่าแล้วรถในโรงโม่เขาชอบใช้นะ
ผมว่ามันใหญ่แล้วมันทนดี เนี่ยปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปหามัน มันอยู่อำเภอรัตนะเนี่ย มันให้ผมไปเอาอะไรไม่รู้ ว่านอะไรไม่รู้มัน
เนี่ย
ก็เจ้าของพ่อมันดี ของพ่อมันนะ พ่อใหญ่นะ พ่อแก่นะ แจ๋วเลย ไปประเทศฝั่งลาวนะ ได้สาวกลับบ้านเลยนะมึงเอ้ย มีวิชาดีบ้า โอ้ รถล้างนี้ไม่อยากล้างว่ะ เพื่อนเปล่าๆ ต้องมีน้ำ
พี่วิ่งกี่ปีแล้วเนี่ย
ไหน
กระบะไม่เห็น
เนี่ย ไอ้เถ้าแก่เขาวิ่งหลายปีแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งมาขับให้เขา
แน่
ใช่
กระบะไม่ค่อยบุบเลยเนาะ
โอ้ ผมว่านะ ดูข้างใน เละหมด มันดีนะ มันกระบะมันหนา ถ้าเป็นไอ้รุ่นแถวไอ้เนี่ยทำได้ เรียบร้อยไปแล้ว ไอ้อะไรนะ บ้านโป่งอะ
เนี่ย ดูกระบะ
อันนี้ต่อไปเนี่ย อ๋อ
โอ้ ได้คิวแล้วมั้งนะ ยัง อ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ